แล้ววันนี้ตอนตี 5เป๊ะ it's time ค่ะทุกคน ตี 5เดอะซีรีส์ คือนัดกันมาเป๊ะแบบเสร็จสรรพเลย และใช่ค่ะยังไม่ได้นอน แต่ว่าวันนี้เนี่ยคิวมีแผนจะมาเซอร์ไพรส์เอรันค่ะทุกคน รอเล่นธรรมดาเดี๋ยวมันตื่นเต้นไม่พอเอาพ่อลีโอมาลงเลยละกัน
มาแล้วพ่อมด Clever Pay ครั้งแรกในงาน Thailand Game Show 2025 ในธีมโลกแห่งเวทมนต์ ที่พร้อมเสกรางวัลมากมายให้กับทุกคน มูลค่ามากกว่า 100,000 บาท และยังมีกิจกรรมสุด Exclusive ที่จะได้ใกล้ชิดแม่มดสุดสวย และสตรีมเมอร์ที่จะมาเซอร์ไพรส์และ service ให้ตลอดงาน อย่าลืมมาพบกับเราในงาน Thailand Game Show 2025 ที่บูธ G2 ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ 17-19 ตุลาคมนี้นะคะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay
เอางี้ดีกว่ารันรักพี่แค่ไหนอ่ะพี่ถามแค่นี้
หนูรักพี่สุดๆ
นั่นแหละโอเค ได้คำตอบและแบกกูด้วย
อุ้ยเดี๋ยวหนูบอกตามมันนึงย้อมผมก่อน
นั่นยอมแล้วเหรอ พี่ว่าเรากัดสีมาเฉดผิดเฉดนะ
อ่ะเดี๋ยว นี่เอาผิดเฉดผิดเฉด
อ่ะมันเป็นคุณครูค่ะไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนมาเป็นคุณครูกับพี่ดีกว่า
ได้อะไร
รันสอนวิชาอะไร
ดูกระจกส่องชะโงกดูเงา
พี่สอนวิชาทำสวนทำไร่ไถนา
เข้ามาของพี่ดูธรรมดา
เอาก็ให้มันต่อตัวละครสิ
A few minutes later.
อุ๊ยพี่เกิดพี่โง่อีกแล้วอะรัน
หนูเกิด ตาม พี่ยังโง่อีกเหรอครั้งที่แล้วพี่ก็โง่
แกมันด่าว่าพี่โง่อะ
พี่ยังโง่อีกแล้วอ่ะ
โอ้โห
มาพี่จ๋าเฮ้ยดูกระจูตรงนี้พี่
รันจะบอกว่าพี่ยังโง่เหมือนเดิมเลยเหรอ
มา เอาพี่ใช่พี่โง่เหมือนเดิมเลยพี่มา
อ้าวทำไมคุณพูดจาแบบแมวอย่างนี้
มาหามันเร็วพี่
เฮ้ยไปเจอเชียร์ลีดเดอร์เชียร์ลีดเดอร์ฝั่งพี่
คุณเรียนว่าของพี่อ่ะ
มันเชียร์เนี่ยมันเชียร์เนี่ย
เฮเดอร์ มันขนาดไหนอ่ะ
มันเด๋อนางเด๋อเด้อนางเด๋อเด้อเด้อนางเด้อเลยอะ
เดินดังเดินดังเดินเดินดังเดินเดินเดินดังเดิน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 
โดนให้กูหน่อย
คุณครูของเราก็มาตั้งสองคน
โดนให้กูหน่อย
นะพี่นะ
โดนให้เราหน่อยโดนให้เราหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ
13 วิเดี๋ยวน้องตามไป
ได้เลยพี่อยู่11 ตรงกลางพี่อยู่ 11 ตรงกลาง
เห็นโมเด็กนี่มันร้ายหนูตามลูกาจู ได้เดี๋ยวน้องตามไปหาไม่นานพี่
ได้เลยได้เลย มันเชียร์ตัวเองแล้วมันเชียร์ตัวเอง2 ทีแล้วมันเชียร์ตัวเอง2 ทีแล้ว
ปิ๊ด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 
มันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยจังหวะนี้แหละ
ตายเลยพี่
จังหวะนี้แหละเอาล้มเลยแล้วกันวิสุดยอดเลยว่ะ
เฮ้ยเก่งมากพี่จ๋า
เอาเรื่องว่ะโหโดยที่รันไม่ต้องช่วยว่ะเอาเรื่อง
พี่หนูโคตรเก่งโคตรอันตราย
โคตรโหดโคตรอันตราย
ไอหมอนี่มาจากไหนวะเนี่ย
ปักไว้
เดี๋ยว
อะ กดปักยังไงนะ อ๋อ
จะช็อตได้ยัง
เราไปกดเบิ้ลไงก็คุณไปกดเบิ้ลไง ไอหมอนี่ยังไงไงไอหมอนี่ยังไงเนี่ย
หมอนี่มันยังไง
ไอหมอนี่มันยังไงไอหมอนี่มันยังไง
หมอนี่มันยังไง หมอเขาเดินแบบอุระอุระปริปเดเล่อุเล่อุเล่
เดินแบบอู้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  ไหนมีใครไปยุ่งอะไรกับลูกผมหรือเปล่าครับเดี๋ยวทำลูกผมแล้วครับ แถวนี้มีคนปั่นเลย เอ้าสวัสดีครับอะไรกันครับเนี่ยไปช่วยเพื่อนงั้นเหรอได้เลยฉันจะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเขาไม่น่ากล้ามาหรอกนะคลาสนี้อาจารย์เข้าสองคน
สวัสดีครับ เขากดกลับเขากดกลับ เขากดกลับ
อ่า
เอา
ไม่น่ากล้า
คุณครับคุณดูปิงปิงนะครับ
หมอมา
คุณดูปิงปิงนะครับเนี่ย เฮ้ยมีคนแงะหุ่นพี่ว่ะเดี๋ยวเจอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
หมอเทอร์เรอร์ แต่น่าจะฮิว
โอ้นี่ช็อกสุดขีดหายปิงหรือยังคนเรา จู่ๆมาปิงต่อหน้าผมเฉย โอ้ยชื่อหมอ เอาตะกูไม่กล้าตีเลย
<laughs> หนูตีไปแล้วอ่ะ
หมอบอกรำคาญ พี่เอาลงแล้ว
หมอ อย่าทำอย่างนี้เลยนะคะ
ผมเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตวางลูกตรงนี้เลยลูก
แล้วลูกกระจูไม่ขึ้นมาเหรอ
A few minutes later.
ลูกกระจูเงียบมาก
เขาซ่อนตู้ข้างล่างอยู่หรือเปล่าอ่ะ
อาจจะมีความเป็นไปได้สูง
พี่ว่าพี่เห็นเด็กว่ะ น้ำยา
ลองไปดูสักหน่อยอ้าวขึ้นมาแล้ว
ฟื้นฟู
นิ่งมาก
แบ็คแพ็ค
เฮ้ยอ๋อเปิดกล่องเธอยังมีอารมณ์ไปเปิดกล่องอย่างนั้นเหรอลูกกระจู
อารมณ์อย่างนั้นเหรอ คุณมีอารมณ์ไปเปิดกล่องเลยอย่างนั้นเหรอครับ
ไปถึงว่ามีอารมณ์สุนทรีสุนทรี
โอ้อารมณ์คุณก็สุนทีเกิน
ใช่ค่ะ อารมณ์สุนทรี ใครๆเขาก็ชอบมีอารมณ์ในการไปเปิดกล่องอยู่ห้องวิ่งห้องพิเศษอะ
ปั่นอยู่ตรงไหนวะน่ะ
พิเศษใส่ไข่
ไอเด็ก ไอเด็กมึง
เหมือนเด็กคนนั้นทำอะไร
ไอเด็กมึงโอ้โหมันต้องตีอีกหนึ่งที
อุ้ยโอ้โหรู้ สะดุดก็ล้มแล้วมั้ง
แค่นี้ก็ลบให้พี่หน่อยก็ไม่ได้เอาละได้เวลาวาบอุ้ยอย่าชนอย่าชนเกือบ
เขาไม่มีไม่มี9 มมหรอคนนี้
ขอสักหนึ่งทีเอาโดนรถไฟขอสักหนึ่งทีโอเคเรียบร้อยแม่งเอ้ยเกือบโดนรถไฟชน
ไม่
ไอเด็กมีปืนไหมเนี่ยไอเด็ก ไม่รู้แหละกูปล่อยลูกแล้วตอนนี้
หมอไฟวิวเหรอจ๊ะมานี่มาลูกสาว
ไอเด็กอย่านะอย่านะรู้เองไม่มีปืนนะอย่านะ
ไปทางไหนอะ
โอ้โหตรงพี่มีสองตัวนะ
ตรงนี้อะ ของตัว
อย่า
ไอหมอ
ตีมันลูกพ่อ ว่าจะไอ้
คุณหมอ
เรียบร้อยโอ้ยเราต้องรู้นัวลูกกูช้ำ
เออ
มีคนมารอสาบพี่ป่ะ
แหมว่าจะตีดักแต่ตีไม่ทันสาบ เขาสาบอะไรเหม็นสาบเหรอ
นี่กูวางก่อนไม่สาบ
วิ่งไม่ทันค่ะ
ผมมานี่ก็ได้ เฮ้ยทำอะไรลูกพี่
เราค่อยๆกระดึบกระดึบ
ทำอะไรลูกพี่อะทำอะไรลูกพี่ ไอเด็กนี่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไอเด็กนี่เด็ก What โอเคโอ้โหเมื่อกี้นึกว่าจะติดซะแล้วอ่ะแม่งไปไหนแล้ววะเนี่ย เอา กูไปหมดแล้วสมอง แต่เมื่อกี้ผมว่าผมได้ยินเสียงนะ แม่งเอ้ยเอานี่ไงกูว่าแล้วอยู่แถวนี้กูว่ามันต้องอยู่แถวนี้ไอเด็กนี่มันเหลี่ยมไอเด็กนี่มันเหลี่ยม
ใครทำอาจารย์จะเจองั้นเหรอ
เออเป็นเด็กเป็นเล็กแท้ๆ
เป็นเด็ก
ไม่กดผิด
ถามถูกอะไรพี่อย่าบอกกับตุ๊กตุน
พี่กดผิดใช่แล้วพี่กดผิดอะ
นะพี่ไปเก้าอี้ให้รันได้ไหมให้แบรี่หน่อยสิคะ
น้อง โอ้ยได้ ไม่ครับ
อ่ะ <laughs>
ไม่ครับไอ้นั่นมันรำคาญผมไม่ไปหรอก
นึกว่าไปไกลถ้าไปไกลเดี๋ยวเราจะไล่ต่อ
หนาดนี้ไอเด็กเมื่อกี้กดผิดเฉยๆ จู่ๆปุ่มมันก็แบบสะดุ้งเลยเมื่อกี้เนี่ย
ได้ค่ะซื้อของเก็บแล้ว
เฮ้ยมีคนรังแกลูกพี่อยู่
โยงโย
พี่เดินไปเก็บลูกพี่โอ้ตังมี8,000หาอะไรซื้อก่อนแป๊บนึงนะ น้ำยาเพิ่มความเร็ว
โอ้ลักกี้กุยโอ้9 มมโอ้ no โอ้ no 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 no
สู้ๆก่อนนะสู้ๆไปก่อนนะ
ไม่เอา9 มมได้ไหมคะซิด ไม่เอาได้โป
ไหน ไหนเขาวิ่งกันไปตรงไหนครับ
อ่ะมาโอเค ได้อยู่หมอฮิวนะคะ
ฮิวอยู่ตรงไหนจ๊ะ
ฮิวอยู่ตรงรันเลยค่ะตรงประตู
เฮ้ยเหมือนจะปาติดว่ะ
ลักกี้กุยเอาลักกี้กุยนี่ไงเปิดกล่องเหรอจ๊ะ
อยู่ไหน เปิดกล่องเหรอซ้ายมือเนี่ยนั่น
เออช็อก
พี่เองพี่เองพี่เองแม่งไม่โดนอ่ะ
สักหน่อยพี่สักฝุ่นสักฝุ่น
คนเราจะไปไหน เราจะไปไหน คนเราจะไป
จะลากกลับไปหา จะไปช่วย
ไหนเรียบร้อย สุดยอดสุโกยเดส
ปลาฉลามคุณนี่ ดังเพี้ยๆเลยนะฉลาม
ผมบอกแล้วผมไม่ได้มาเล่นๆผมกดมั่วแต่ผมไม่ได้มาเล่นๆอ่ะ
ฉลามมันชอบงับคุณ
ขอเก็บเด็กก่อนขอเก็บเด็กก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขออนุญาตเก็บ มาวะ เอ้าไม่มา อ่ะวางไว้ตรงนู้นก่อนแล้วกัน
มือถอนออกทันนะ
ไหนมีใครตรงไหนบอกพี่ดิ
คุณหมอด้านหลังครับ
โอ๊ะเจอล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 ะ
ใครอ่ะ
กูกดผิด กดผิดตัว
<laughs>
ทำอะไรครับ คุณมีปืนผมเห็น
หมอไปฮิวตรงไหนวะเนี่ย
ไอ้นั่นมีปืนนั่นมีปืน
อยู่นี่เอง โอ้
อันนั้นอาศัยตัวนั้นไปก่อน ส่วนอันนี้เอามาเล่นตรงนี้ แล้วผมดักไง แล้วผมดักไงแล้วผมดักไง
ไฟบิวไฟบิวเหรอจ๊ะ
แล้วผมดักไง อย่ามาดูถูกผมผมกดมั่วๆดูถูกผมมาถูกแล้วอ่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่
รันเดี๋ยวพี่เฝ้าเดี๋ยวพี่เฝ้าตัวนี้พี่เฝ้าตัวนี้รันจับวางเลยตัวนั้นพี่เฝ้าตัวนี้โอเค
แต่ก็ว่าเขาดูไม่ผิด จ้ะ ได้เลยครับ ได้ครับ
ได้ฮาว หรือรันจะมาเฝ้าแล้วให้พี่ไปล่าฮาว
เนี่ยพี่หนูกำลังดูว่าพี่วางไว้ตรงไหน
พี่วางไว้นี่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ ตรงเนี้ยนะ
ใช่ใช่พี่เจอละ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 
ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวโดนแน่ฟาโลฟาโลไอ้กดผิดชิบหายกูกด
เออ อ่ะ
อะ รันมาลุมเลยฟาโลหลังบ้านฟาโลหลังบ้าน
เขาอยู่ หลังบ้านเนาะ
ใช่ เอ้า
สุสานใช่ไหม
มันหายไปไหนแล้วไม่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ แล้วรันจับนั่งทำไมนะ
พี่จ๋า เราไหนพี่เจอไงพี่บอกว่าเจอหนูก็เลยจับนั่งพี่อยู่ไหน
รัน กูหมายถึงกูเจอเครื่องสั่น
พี่จ๋า
ไปรอหลุมเลยไปรอหลุมเลยไปรอหลุมเลย
พี่อยู่ไหน
พี่แค่บอกว่าพี่จะออกล่าก่อนมันเห็นออร่าไม่ใช่เหรอลัน
อ๋อเหรอ ตอนนี้มันอยู่ใกล้เกินไปไม่เห็น
แต่พี่เห็นลันนะพี่รอหน้าหลุมแล้วนะ
กระจกกระจกกระจก
เฮ้ยมันช่วยกันสวยขอบิคุณครับ
อุ้ยช่วยกันเล ศ เลิศเครียดเลยนะแกกำลังขมวดคิ้วเลย
ขอบคุณ โอ้โห ไม่พี่บอกว่าพี่ล่าก่อนพี่นึกว่ารันจะรอให้พี่แบบตีจนล้มก่อนอ่ะพี่เจอนั่นแหละพี่เจอนั่นแหละ
รักเพื่อนรักเพื่อน
มันอยู่แถวนี้เหมือนกัน
บริน
เอาไปเลยบ้วงสามหาย ครับ สวัสดีครับ
อ้าวอ้าว
ไอ้ตรงนั้นวิ่งไปตรงนั้นแหละมันวิ่งไปตรงนั้นแหละ
อุ้มเลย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 
พูดเองนะ
เออไงอุ้มเลยอุ้มเลย
พี่ก็บอกว่าพี่เจอแล้วพี่บอกว่าพี่กำลังจะกดผิดพี่กดยกเลิกไปได้ปุ่มมันกดไปแล้ว
เออ ได้ อ๋อขอโทษพี่หูไม่
พี่ก็วาร์ปกลับที่เดิมไอ้เราก็จับนั่งเลยไม่ถงไม่ถามสุขภาพสักคำหูไม่ค่อยจะดีแค่หูบ้างฝากสีแค่หูบ้างนะแมรี่
อ่าน จริงๆแล้วหนูมั่นใจไงหนูมั่นใจ เป็นไปตามแผนน่ะ
ฝากสีแค่หูเถอะบ้างนะ
A few minutes later.
พูดกันว่ายังไงพูดกันว่ายังไงมันไม่เห็นออร่าได้ยังไงฮะเกมมันก็มีบอกอยู่ว่าเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนทำไมไม่ดูพี่บอกว่าให้เฝ้ามันไว้เฝ้าไว้จับมันไปนั่งทำไมจับมันไปนั่งทำไมเนี่ยฮะ
ไม่ได้ยินไงพี่ จริงๆแล้วพี่ มันง่วงมันไม่ได้พี่
หลอนเลยไม่ต้องมาอ้างไม่ต้องมาอ้าง
พี่อย่าทะเลาะกันเลยนะพี่
ไม่ต้องมายุ่ง
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ